ใส่ไว้ให้หมดเลย ว่า เออเนี่ย
เนี่ยแหละสามจังหวัดเนี้ยแหละ
เอามาถึงสิงคโปร์เลย
อ่าจ้ะ
แล้วก็ขยายไปประเทศอื่นด้วยครับเขามีหมดแล้ว
ถามเร็วถ่ายเร็ว
แผนที่บ่อนทั่วโลกไหม
ว่าถือโอกาสมาพบปะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ เพราะว่าทราบว่าวันนี้เป็นวันที่ท่านผู้บัญชาการได้เรียกผู้บังคับบัญชามาประชุมบริหารประจำทุกเดือนนะครับ ก็ถือโอกาสมา พูดคุยแล้วก็ บอกกล่าวหรือรับฟังข้อคิดเห็นของ ใต้บัญชาทั้งหมดนะครับ สิ่งที่ มอบให้เป็นนโยบายเร่งด่วนก็คือ เรื่องการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ ประชาคมอาเซียนนะครับ ว่าตม.มีส่วนรับผิดชอบอะไร ที่จะต้องดำเนินการก็ต้อง กำชับให้ดำเนินการให้ ทันเวลานะครับ ให้ทันเวลา เพราะว่าในอนาคตที่จะมาถึง หรือเมื่อประเทศไทยเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ย ตม.เนี่ย จะเป็นด่านแรกที่รับภาระ หนัก กว่าหน่วยงานอื่นนะครับ เพราะว่าจะต้องดูแลนักท่องเที่ยว ดูแล ประชากรของประเทศเพื่อนบ้านที่จะหลั่งไหลเข้ามาทั้งมาท่องเที่ยวมาทำธุรกิจหรือประกอบกิจธุระอะไรก็แล้วแต่ตม.ก็ต้องรับผิดชอบนะครับ นี่คือเรื่องแรกที่ได้สั่งการไป เรื่องที่สองก็ ให้ดูแลอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งชาวไทยและต่างประเทศที่เดินทางผ่าน สนามบินนานาชาติทุกๆแห่งนะครับ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ใช้ กริยาวาจาที่สุภาพกับทั้งนักท่องเที่ยวไทยและนักท่องเที่ยวต่างประเทศ เพื่อสร้างความประทับใจกับนักท่องเที่ยว ที่เข้ามาในประเทศไทย จะมีความรู้สึกที่ดีกับตำรวจตรวจคนเข้าเมือง แล้วก็กลับมาเที่ยวประเทศไทยอีก เรื่องสุดท้ายก็ เรื่องการเตรียมความพร้อม ในกรณีที่มีการแพร่ระบาดของโรค เอ่อเมอร์สนะครับ ว่าให้ทำหน้าที่ในส่วนที่ช่วยเหลือสนับสนุนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ไปประจำที่สนามบินนานาชาติทุกแห่งหรือช่องทางเข้าออก ทุกๆด่านที่มีนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องนี้ตม.ต้องตื่นตัวนะครับ ซึ่งทางท่านผู้บัญชาการนะครับ ท่านผู้การ ที่รับผิดชอบที่สนามบินสุวรรณภูมิ ท่านก็ได้อธิบายว่า มีการเตรียมการอย่างไร มีขั้นตอนเตรียมการอย่างไร ก็ถือว่าในส่วนของ ตม.ที่รับผิดชอบที่สนามบินนานาชาติก็มีความพร้อม ที่จะ อำนวยความสะดวกช่วยเหลือ หรือดำเนินการตามขั้นขั้นตอนที่ได้มีแผนการอยู่แล้วว่าจะทำอย่างไรกับ ผู้ที่มีการติดเชื้อ
ค่ะพอเองเนี่ยจะมีเอ่อจะเข้ามาไทยได้ เก้าสิบ วันโดยไม่ต้องขอวีซ่าค่ะจะมีการกำชับเอ่อให้เจ้าหน้าที่คัดกรองเอ่อนักท่องเที่ยวเหล่านี้ไหมคะ
เรื่องนี้นะครับผมก็ได้มอบเป็นนโยบายกับ ท่านผู้บัญชาการตรวจคนเข้าเมืองว่า ได้ยินได้ฟังมาว่าชาวเกาหลีเนี่ยเข้ามาอยู่ในประเทศไทย แล้วก็ ใช้วิธีการเดินทางออกไปแล้วก็ไปสแตมป์ วีซ่าหรือไปสแตมป์ว่าไปเที่ยวต่างประเทศ เพื่อนบ้านเราแล้วกลับมาอีก เข้าเข้าออกอยู่อย่างเงี้ย เป็นเวลานานๆเห็นท่านบอกผมว่าจากสถิติเนี่ยมีบางคนในอดีตนะครับเนี่ยอดีตอยู่ อย่างเนี้ย ใช้วิธีการอย่างเนี้ย ถึงเก้าปีติดต่อกันซึ่งตอนนี้ท่านได้สั่งแก้ไขไปแล้วท่านไม่ยอมให้มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น จะใช้วิธีว่ามาอยู่เก้าสิบวันแล้วก็กลับออกไปแล้วก็เข้ามาอยู่อีกเก้าสิบวันแล้วก็กลับออกไปแล้วก็มาอยู่เก้าสิบวันท่านได้แก้ไขสิ่งเหล่านี้ไปนั้นสิ่งที่ที่ที่มีในอดีตไม่มีอีกแล้วครับไม่มีอีกแล้วครับ เรื่องนี้เราไม่ยอมให้เกิดขึ้นครับ
ที่บอกว่ากำลังดำเนินการแก้ไขแล้วค่ะคือดำเนินการอย่างไรอะคะที่บอกว่าไม่จะไม่ให้เข้าออกเก้าสิบวันแล้ว
ไม่ใช่กำลังดำเนินการท่านแก้ไขมานานแล้วตั้งแต่ที่ท่านเข้ามารับตำแหน่งผู้บัญชาการใหม่ๆนะครับท่านรองนายกฝ่ายความมั่นคงเนี่ย ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยท่านทราบเรื่องนี้ ท่านได้มอบให้ท่านพลตำรวจเอกวัชรพลประสาทราชกิจ ลงมากำกับแล้วก็มอบนโยบาย จน สิ่งเหล่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับไม่มีอีกแล้วก็เป็นสิ่งที่เรารู้เราทราบปัญหา สิ่งที่เกิดในอดีตถ้ามันไม่ดีก็ได้รับการแก้ไขหมดแล้วครับหมดแล้วนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่ากำลังดำเนินการไม่มีแล้ว
แต่ทำไมเมื่อที่ผ่านมาไม่นานมานี้ค่ะที่ยังมีการจับกุมชาวเกาหลีที่มามาเป็นออนไลน์ได้ เมื่อไม่นานมานี้
คือเขาเนี่ยใช้สิทธิ์เข้ามาเป็นนักท่องเที่ยวเก้าสิบวัน แล้วเขาก็กลับออกไป กลับออกไปหมายความว่าเขาอาจจะกลับไปที่เกาหลีก็ได้หรือไปประเทศอื่นๆเนี่ยก็ได้อันนี้เราไม่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไป จำกัดสิทธิ์เขาเพราะมันเป็นกฎหมายมันเป็นข้อตกลง แต่ที่ผมพูดหมายความว่าคนเกาหลีที่มาอยู่กรุงเทพพอครบใกล้ๆครบเก้าสิบวันก็ไปเขมรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเดินทางไปเขมรเหมือนกับเดินทางออกไปต่างประเทศแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ แล้วก็มาอยู่อีกเก้าสิบวันอย่างเงี้ยไม่มี อย่างกรณีอย่างเขามาอยู่เก้าสิบวันแล้วเขากลับไป เกาหลีสักห้าวันสิบวันแล้วเขากลับเข้ามาอีกเนี่ยเราไม่สามารถทำได้ เราไม่สามันข้อตกลงมันไม่มันมันไม่เปิดโอกาสให้เราไปจำกัดเขาได้ก็เขาเดินทางกลับประเทศเขาจริงๆ
ค่ะ